เป็นหยังเวลาเสกพระนี่พ่อใหญ่ต้องเสกยามกลางคืนนำครับ
ก็สิเสกกลางคืนมันฮ้อน มันสู่เขกกลางเว้นอะไรมันฮ้อน สิเสกได้บ่ ฮ้อนแล้วก็ตะเดีย ได้มาข้างๆมันก็เสกปลุกเสกกลางคืน
เขาเรียกว่ายามสงัดแม่นบ่ครับ
ยามสงัด ทุกอาจารย์เพิ่นก็เสกจังซั่นปลุกเสกคำ
พ่อใหญ่ครับแล้วพ่อใหญ่ฮู้ได้จังไดว่าคือดูดพิษได้ครับ คือดูดพิษได้
เอามันมีมนต์ของมัน มันก็มีคาถาของมันต่างหาก สงวนสิทธิ์ โฆษณาบ่ได้ ของดีบ่ต้องโฆษณา ผู้ใดเอาไปใช้ฮู้เอง ของโฆษณาของบ่ดี
เขาอยากคล้ายๆว่าอยากรู้เป็นแนวทางนะพ่อใหญ่อยากรู้ซื่อๆนั่นนะ สมาชิกอยากรู้นะพ่อใหญ่
อยากรู้ว่าจังได๋ พ่อใหญ่มันก็ส่งปลุกเสกให้ ด้วยพลังจิตของพ่อใหญ่ ปลุกเสกไปซะ
เขาว่าต้องให้ได้ฌานสี่ก่อนตามตำราบ่พ่อใหญ่
ตามตำราฌานสี่นะ
แล้วฌานสี่นี่ต้องถอยจิตมาเป็นฌานสองบ่ครับ
เฮ็ดไป ตามนั้นสิค่อยๆเฮ็ดไป ผมสิไป เดี๋ยวให้มันเข่งแห้งเข่งหลายมันขาด ย่านหลายมันก็ของ พอจะพอดีพอดี เมื่อยก็หยุด
อ๋อ
มันอยู่ในเฮียนบ่พ่อ
ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป
เขาว่าจังซั่นบ่ บ่ให้หย่อนเกินไปแล้วก็บ่ให้ตึงเกินไป พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ได้ก็เพิ่นก็อาศัยตัวนั้น เห็นบอกมีเทวดา มาดีดพิณให้เพิ่นฟัง พิณสามสายน่ะ สายหนึ่งเข่งมันก็เข่งหลายมันก็ ดึงตึงหลายมันก็ขาด มันเส้นหนึ่งมันก็ย่านลงย่านลงมันก็ถีดมันก็บ่ดังเห็นบ่ มันก็ต้องพอดีมันก็ไปได้
แต่ว่าต้องสมาธิต้องเด็ดขาดแฮง
ตัวสำคัญคือมีสัจจะ พอง่ายๆว่าตัวเองเนี่ยพอมีสัจจะพอ ถ้าบ่มีสัจจะพอนี่เฮ็ดหยังบ่ขึ้นบ่ไปบ่ได้ บ่มีสัจจะในตัวเอง ไปก็ไป ปักเสือดใจขึ้นไปทางหนึ่งขึ้นไปอะไรล่ะ มันว่าได้ บ่แน่วแน่ใน สิ่งของเจ้าของ